สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดซุผู้ซุคน
เป็ด เป็ดคืออยากตัดออกว่ะ
เนยกับนัชชาไปติดจักจั่นพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ไปนำเฮาคาถมตาราง
หนึ่ง สอง สี
แต่บ่ได้ให้เพิ่นไปไกลดอกในใกล้ๆนี่แหละ
่ ห้าหก
มาแล้วตอนนี้มานับแข่งกันเพิ่นว่าไผสิได้หลายเพิ่นว่า
สองแปดเก้า
อือ
สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ สี่แหละสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วสิบแปดแล้วให้ได้สิบแปด
อ่าเจเนยได้สิบแปดนัชชาได้จักโต
สอง สองมันตกบ่ สี่แม่น ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
นัชชาได้สิบสองเนยได้สิบแปดโอ้
เหลืออยู่หก
แล้วถ้าเอา
ได้สามสิบพอดีวะนี่ ได้สามสิบโตพอดี
ฮะ เบิ่งเลยหนึ่ง สอง
ว่าจะกันตาบอดบ่เออน่ะ
หนึ่งเดได้จักตัวเลย หนึ่งสอง
เก่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด
พากันมาแต่ติดจักจั่น
แปด แปดละเก้าสิบเอาไหม
วิดีโอไปนำบ่
ไปนำ หนึ่งสอง
เก้าตัว
อ่ะเตรียมเตรียมตื่นแล้ว
มันเหืออะไรนี่
อากาศร้อนเอง
อยู่แล้วเป็ดๆเลย
มื้อนี้เปิดเปิดข้อฮ้อนแต่เช้าเลยเนาะครับคืออะไรแต่เช้าเลย
ตึงตา ตึงตา ตาตึงแต่มีแต่เหือน้องพ่อ
โหดจริงๆ
ในหัวก็มีแต่เหือเปียกเปิดเลยชุ่มเปิดตัว ดึงด่างอ่ะดึงด่าง ดึงดึงดึง ดึง
อะไรนี่นี่
เอ้ย นี่หน่อยเอ
อันนี้นี่นี่
้ย
ไอ้ดึงดึง
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยนี่
แม่เบิ่งมันสินอนอยู่
ได้ขัวจักจั่นได้ต้มเป็ด ปิ้งปลาทู
ต้มเป็ด
เอาเพิ่นสินอนดู
อ่ะพวกเราจะเอาต้มเป็ดมาเลยค่ะ
เล่นเด้อ
สวัสดีป่าลุงป่าลุง
กินกินน้ำตาลกินนี่ไป เธอออกกินเด้อตอนนั้นเด้อ
แต่ปลาทูน่ะเอาไว้ให้แม่นะพอได้วะ
เออมันกินปลาทูมาดิน้อง กิน เธอกินตอนมัน กินนอก เชื่อเชื่อ ถ้าอยากน้ำก็สดกินแล้ว
อย่างวะ กินโล
ต้องเตรียมออกมาจากไฟ
เป็นสวัสดีป่าลุงได้ไหมคะ
อืม
เสียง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  ออกมาจากไข่จากไข่
เป็นเอาใหม่ค่ะ
ห่อนแห้งบ่ครับบ่
เป็นเราเองแหละ
อืมมันเห็นสิเป็นข้าวใหญ่ตลาดไหนนะจ้า เป็นใหญ่อะ
เตีย
เป็นอย่าง
ตัว
มันจะโดดเห็ดมัน
เตีย
กัดคอมันเนี่ย
ตวมตวมเตีย
อืม
อาตวมตวมเตีย ตวมตวมเตีย ต
ตกตะขอ
วมตวม อาตวมตวมเตีย ตวมตวมเตีย ตวมตวมเตีย ตวมตวม
จะคมบ่
เตีย อาตวม
เนี่ยผม
ตวมเตีย
จะคมบ่
ผมใส่ยังนี่ผม
อาตวมตวมเตียมออกมาจากไข่
บ่คมบ่
ตัวตัวเตียม
ให้มันกิน
รวมรวมเตียม ตัวมาตัวเตรียมตัวเตรียมออกมาจากไข่ อาตัวตัวเตรียม
เรากินถึงได้เยอะไก่ไก่
อาตัว
อืม เอาไอ้
เตรียม
ถ้าบอกนะ
ตัวตัวเตรียม
น้าชากินหมดน้าชา
ตัวเตรียม
นี่กิน
ตัวเตรียมอาตัวตัวเตรียม ตัวตัวตัวเตรียม
อืม
อาตัวตัวเตรียม อาตัวเตรียมออกมา
กินแล้ว ฮะ ไอ้หวัง กินบะโตนะ อ่ะ
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียม
ไม่อยากกินข้าวเลย
ตัว เตรียม ตัวตัวเตรียม ตัวตัวเตรียม ตัวตัวเตรียม
แซ่บบ่
แอบ
เป็นไง
ตัวตัวเตรียม
เงินในจักโตจิจักรจันทร์
ตัวตัว
หอดอยู่บ่สิบ
ห้าสิบแปดโจมันตกตัวหนึ่ง
นับพันนะมาตัวฝรั่งตัวหนึ่ง
สิบแปดโจค่ะ
เป็นอาหารไก่เลย
นับที่แปดที่แปดพยัญชนะรับไปอยู่หลุดมือดิ
อ่ะ
ตัวเตรียมออกมาจากไข่ บ่ขัดเลย
อากาศร้อนแห้งพี่น้องจ้ะ
จืด นุ่มจังเลย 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 นุ่มจังเลย
เออหัว
ตัวเตรียม ตัวตัวเตรียม
ปานที่บินเดียวด้วย
ตัวตัวเตรียม ตัวตัวแล้วตัวตัวตัว
ปีน่าจะไม่อยากจะทำอะไร
ตัวตัวตัว
เน้นน้อย เน้นน้อย
ผมอยู่
อ่าพี่เนยโฮมโพพี่ โฮมโพพี่จักรจันทร์นะ สบายดีพี่น้อง
คนกินหน่อยพี่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อค่ะตอน สวย ต้มเป็ด พริกปลาทู ขัวจักจั่นน้องเนย
น้องซ่า
น้องซ่าน้ำ
สองคนประกันติด
ใช่เลยสิบเอ็ดตัวบอกสิบสอง
สิบสองบ่
อืม อันดับสิบเจ็ด
มันเกี่ยวเป็ดบ่นะคือมันเกี่ยวยัง
จะเป็ดปะตัวนี้
แม่ที่สนะบ่
เวลา
เอาจับเป็ดใส่ด้าม
อืม
อืม
มันกิน
ถ้ากินเลย
เอากินแล้วเฮาน่ะแม่น้ามึงมันกันพิษมันกินมันพิษแล้วสิบหนึ่ง
เอากินไหนมาทางนี้วะนี่กับพิษแล้วขนาดนี้บ่ได้แล้วนะ อืม น้องของขางเพื่อนอยู่
เริ่มไล่เลยเนอะแถวนี้แถวแกหลดไปแถว
อืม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 
แถวที่บรุษปุดออกมาถูกป่ะเนาะ
ยังมันให้หยำมาเลยเหรอ
ถอยกระโดด น้ำของถอย
อาตัวเจียบเอ้ยอาตัวเจียบเอ้ยออกมาจากไข่ออกมา
น้ำพลอยอยู่
อืม
จากไข่
ไม่ได้
ออกมาออกมาจากไข่อาตัวเจียบเอ้ยออกมาจากไข่ มันหอมบ่ครับ ลงหอมแต่เช้านะ
อืม หอยดีแล้ว
ร้อนแต่เช้าเลยนะวันนี้ ทำจะอยู่ได้ไหมวันนี้
ทำไมมันร้อนช้าเลยล่ะ
จะอยู่ได้ไหมเนาะ อากาศ
อ้าวถูก มันจะกระจัด
ยัง
ไปไหมเลย ไปอีกรอบป่ะ
จริง จริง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 
ยอมแล้วเมื่อไหร่แม่ก็แฮ
จึ๊ก
น่ะ
จริง
<coughs> ย่อแล้วเมื่อย
จึ๊ก จริง อะจึ๊กกุ๊กไก่
อื่นไปอีก
อะกุ๊ก
แล้ว
กุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกินกุ๊กกุ๊กไก่ ไก่และอะกุ๊กกุ๊กไก่
พากันไปซื้อน้ำเหมือนกันเนาะ
ไก่
เป็นน้ำอยู่บ่
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ ไก่อะกุ๊กกุ๊กไก่ ไก่และอะกุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่อะกุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่
มีคนติดอยู่ โอ้แต่ละปีน่ะนะตาสวดๆอยู่
กุ๊ก กุ๊ก
บุยคน
เลี้ยงลูกลูกจนใหญ่
ชื่อนี่พระกับบ่ติด
อืมอืมสว่างมันมีคนติดเลย
อะกุ๊ก กุ๊กไก่
ใครจะออกมา
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกจนใหญ่ อะกุ๊ก
มีคนจุดอยู่ไหน
กุ๊กไก่
อีกแล้ว
อ้าวตะกี้
ยังนี่เด้
อืมจะมือบ่อยอืม
อีกชวนกันไปชวนกันมาอยู่
บ่เห็นเขาติดนะผมจะหมอย
ใครใครจะออกมาบ้านใหญ่
เอาปลาให้ที่เขากิน อย่างเดียว ตั้งหัว นะครับ
มาดีพี่น้อง
น้ำพี่ตายหลายเลยเนาะ
กึกกึกกึกไก่
ไปกินน้ำก่อน
กึก กึกกึกไก่ตุ๊กตุ๊ก
ไปล้างมือซะก่อน <coughs> บ่ไหว เป็นอ่าน
มันมาโฮมโพแล้วนี่ มารวมตัวกันแล้ว แซ่บแล้วจักรจันทร์ไปกินขนมเนยกันดอกจ้า
ที่เรื่องเขาสองคนบ่
อยากมันกับกู อ่ะ
อืม
บ่แม่นบักลุกบ่ไปนะบักบักบักกันดิโลบ่ไปเป็นหมู่ค่ะ
อืมก็ปุ้ยงาน ไม่ใช่ให้ผมไม่แบบนี้เยอะอีปุ้ยบอกปากก็
อืม
อืมนี่ปุ้ยก็มีเยอะใช่ไหม
เฮามันบ่เฮาแล้วบ่เห็นคนเนาะ
ไม่รออะไรจักจันนะ
ฮะ เขาคือแก่แต่แค่มา อยากกินหัวลูกไก่
ไปจอกมันเนาะเอาจอกเองก่อน ไว้ที่
จะใช่ไอจะเศร้าไออะไร
ใช่แน่ มันมันมันจะเข้าแล้ว มันลูกคอเลย
มันขึ้นหัวบ่
เดี๋ยว ลูกเมาใส่จากวิน วินแน่ มัน
อีมันเลยนะ ตกเด้อ
หิมะ
เฮ้ยขึ้นไปโลด
มาพี่ไปกิน
ทำ ทำได้ ไปต่อดิ
อย่าอย่าลูกติดไอ มาหามจะติดไอแล้วไม่ใหญ่บ่ อยู่บ่ ว่าสาขาแม่มันกินก่อน
ด่างกระทาเลย
จะหน่อยสิไปเกลือหมาเอามานอนมึงดูทำสิหายอยู่บ่ เอานอนมึงดูค่ะ มันห่อนเกินนะมันหายตี
อืม
จนเปียกไปเป๊ะเอาออกมา เอามานอนบ่กูบ่
บอกนี่แล้วนี่แล้ว
ฮะ
เอาไปมอนหน่อยมอนมันนุ่มนุ่ม ก็นอน
เอา นอนก็หยอกมันนี่มันก็
จุ่ม
หยอกที่ไกลๆมันก็ได้ยิน
เอาเป็นมอนเลยแบบนี้
โอ้ เอิ้นหาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอามาตัด
มีหาวนอนอีกนะ
คนอยู่แซ่บๆมันก็หยอกมันก็ นะหยอกเนาะ อย่าหยอกน้องนี่เถอะ นั่นน่ะ หยอกน้อง
เกี่ยว
เอ้ย เตรียมแดดออกมาเลย เด้อ
อ่ะแล้วตอนกินแถวนี่
ป้าตุหัวยังเปียกอยู่มันหอนแห้งต้นน่ะ ขมอมก็เจ้ามีแต่ผมเปียกเว้ยเลย บ่อยู่บ่ไหวบ่ฮ้อนบ่ บ่ เล่นไห้บ่
เอาไปขึ้นมาป้าบ่
เหงื่อมาฝุ่นกำกับปั้นนะ บางแน่มันจะโชกมวยมันจะโชกเอื้อยเลยนะ
อืม
นั่นนะมันจะโชกเอื้อยโชกเอื้อยนะคุณไม่รู้กำโชกเอื้อยมันเห็นนะ
สบายดีเด้อพี่น้องข้าวเช้า
ไป
สวยแหละบ่ได้เช้าเช้าดอก
ตาข่อยแบบเห็นเลยได้ตา
หามเอ้ย
ตาน่ะเป็นสีกันว่า
หามน้อย
ตาดูตา
หามน้อยเอ้ย
เล็กเนื้อ
เฮ็ดยังนะ เฮ็ดยังนะ
เนี่ย ตาทำไม จ้า
เอ้ย
ตาทำไม
คือตาเขียวแท้น่ะ
วันข่าวนะ
ว่า
แต่ว่ารู้จัก
อืมไปกับเป็ดค่ะ
กัน
ตาเขียวเขียวแท้
แต่ว่า
สามปีสองปี
ยัง
เอาก็ล
<coughs> เป็ดนะ
ครับ
ยังบ่ทันเปื่อยเนาะ
ต้มก็ต้มด่วน
แมวเขาคือบ่มีว่าเออเด่น
ข่าวอื้อ
อืม
มันเยอะ
มันเลยจะไปข้างมันไข่บนเลยไปจับ
เนี่ยมันสีเขียว
เออ
อ่อน
ได้
เพราะว่า
เอ้ย
เบิ่ง
ฉันต้องใส่สีเขียวอ่อนเพราะว่ามันต้องเป็นไข่
เอียงเนี่ยนะ ไอ้ตัวเตี้ยมบ่นี่ เออ บักชงไล่บ่นี่คือบักชงการ บักน้อยๆชงกันการเสือดำๆนี่
แล้วก็เป็นสี
มันหอดบ่ บ่
สีเขียว
มันลูกกำกับปั่นนะ
ทำไมสีเขียวอ่อนมันเป็นอย่างนี้
จะว่าโอ้จะได้ปากมีจะจูขึ้นมา จะว่าบ่ ไอ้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  เอียงอะ
โอ้ย
เอียง
บ่
เป็นหัว ไอ้หัว
ทำไมจะถึงไม่เป็นสีเขียวอ่อนไปเลย
อ้า ไอ้ยุบคนก่อน
ทำไม ทำเขียวอ่อน
ไอ้ยุบคนก่อนดูดู
เขียวอ่อนมันดีมากเลยนะเนี่ยเราจะกิน
มือบ่
ที่นัวนะเขียวอ่อน มันจงเป็นตรงนี้นะ
อายุขาคนก่อน
เนี่ยมันเป็นอย่างเนี่ย
ลมเริ่มมาแล้ว
ยุขาหน่อยคนก่อน
ยังบอกยังกู
เริ่มฮอดแล้ว
ยุแขนยุขา
ตอนนี้ยังบ่ปานใด
ดอกไม้อย่าเออ
ก่อน อ่า
ทำไมดอกไม้เราจะล้มเลย
อย่า
เขาเขาเขา เขามาหลบใส่
อ้าว
ใส่
อ้าวรถจุกหน่อย เย้ เบิ่ง เอียง
แล้วก็จะแซ่บ
นี่อันนี้มันแก่เลยดิ จะนำมันไข่
เริ่มแก่เริ่มแฉะไปเรื่อยๆเดี๋ยวกับติดขู่เอาขู่เป็นขู่เป็นขู่เขาเดียวได้
ไปชัดเลย
ได้ไว้
คนน้อยคืออะไรขู่อ่ะ
จะได้คู่อยู่จังหน่อย
มันก็ได้ของมึง
มันเป็นคู่อยู่จักจันน่ะมันติดกันน่ะ
อืม
บ่ได้บ่
มันนี่ประมาณบ่
น่าใช้ซื้อขับเป้าน้ำให้น้องดินหน่อยเนย อันยังมันน่ะ เอามาสั่นมาหลินมาดูกูจะเอาให้มาหลิน กูจะจับให้มาหลินน่ะ เอาแดงๆน่ะ ผับตาเอามา
แม่ของขอยจะเป็นไง นี่ได้มันขัดหญ้าแล้วเลย มาเป็นสี แดงมากัด ไม่เนี่ย นี้มัน
ไปจะจับเอา
ฉันจะมากัดสีแดงตัวนี้
อืม
อันนี้
ตัวนี้ฉันกัดสีนี้ มันกัดสีนี้
ไปจะจับได้เป็นยังไงนะจะจับจับก็ได้
มันกัดบ่ได้บ่
จับหู
โตมันจะต้องเป็นสีนี้ โตเป็นสีอะไรนะเป็นสีจริงเลยนี่ไงของฉันโตมันเป็นสีอะไร โตของฉันเป็นสีนะ
ไอ้จิ้วแล้ว
ไม่ใช่นะ
จิ้วแล้วเฮ้ย
สรุปไว้
โอ้ยตีนยันเพาะ
อืม
ฉันรู้ไหมของฉันมันเป็นตัวอะไร
พอกันใหม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไม่รู้มันเห็ดนะ
อืม
ตีนก็ยันพอตีน
อืม
มันไม่คืออะไร
ยังไม่ได้